ก็กลับสวัสดีชาวตะกร้าคนครับอยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกรรมในส่วนของนี่นะครับรับนกอ้วนแดงได้แล้ววันนี้นะครับส่วนประกอบ skin ที่ชาวร้อนในต้องมี ก็เป็นในส่วนของนี่นะครับนกอ้วนหรือปลาปักเป้าแดงนะครับ นกอ้วนแดงนะจัดไปครับอย่าลืมกดเปิดนะ ไป รับ
ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
เพราะคุณแครี่คุณภาพที่คุณไว้วางใจ สมใส่ไป เรามีสีฟ้าแล้วนะครับก็แล้วก็ในส่วนของเอ่อล็อกอินในส่วนของนกนกอ้วน <laughs> ผมขำ ผมชอบคำนี้นะผมติดเรียกบ่อยด้วยตอนดูไลฟ์พี่เอกอืม ก็รับได้ถึงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ อืม ระยะเวลาแบบจำกัดนะอย่าลืมมารับกันนะครับแล้วก็ในส่วนของล็อกอินรับ Quick Chat เหมือนกันนะครับก็ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเหมือนกันนะดูจากวันที่ข้างล่างก็ได้หรือจะดูจากวันที่ข้างบนก็ได้นะครับดูจากวันที่ข้างล่างก็จะง่ายกว่าการดูนะครับก็อย่าลืมไปกด ปลดล็อก อย่าลืมกดรับมาแหละง่ายดีก็เป็นในส่วนของเสียงกรี๊ด กับชิหาระ แล้วก็สุดอย่างยอดเดี๋ยวผมไปกดสายแล้วกัน ไปคร่าวๆมานี้กันนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้ากากก็อย่าลืมไปเก็บกันเนาะสิ้นสุดวันที่สามสิบเดือนสิบเอ็ดนะครับไหนดี อัน อันนี้มันซีอยู่ เกมไม่ใช่เหรอ
See you again yesterday อย่าลืมเป็นร้อนนาย
นี่นี่นี่ แก้ไขนะครับมาผมจะลองเปลี่ยนละกันชิหาระ
ชิหายละ
ชิหาระ ก็
สุดอย่างเยอะ
สุดอย่างยอด ไป เสียงยุ่งเฉยก็ไม่รู้เข้าใหม่หรือเปล่านะเมื่อกี้ก็ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของอันนี้แต่
勝つさ。
อ้าว อืมเสียงอย่างดัง ดังจริงครับ ก็เราใส่เดชนะสีไปไหม
勝つさ。
อืมผมลืมใส่เลยดินี่แหละ คร่าวๆมานี้กันนะครับในส่วนของ ทีมข้อความด่วนนะหรือ Quick Chat นั่นเองนะครับ เผื่อใครจะใส่เนาะส่วนขออภัยในเสียงที่รบกวนเมื่อกี้นะครับ <laughs> พ่อผมเข้าห้องครับ นะเสียงดังอยู่นะแล้วพ่อผม เขาอยู่ห้องข้าง ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็คร่าวๆมานี้กันนะครับก็ชอบกดไลค์และชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจทำคลิปไม่ครับก็เป็นการอัปเดตกันคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวมา พูดคุยถึงในส่วนของ Warrior Pass นะเพราะ Warrior Pass ซีซั่นถัดไปใกล้จะมาแล้วนะครับ สิ้นสุดอีกเจ็ดวันเนาะ ก็สำหรับใครที่เก็บ Warrior Pass ซีซั่นนี้ก็ ส่วนตัวแนะนำนะอืมเพราะมาเกนก้าไอรีสวยมากครับ คร่าวๆมานี้กัน ชอบอะไรด้วยชอบกดแชร์ก็ เลยพูดซ้ำอีกทำไมเนี่ยก็แล้วเจอกันเจนี่ปัตตานีแล้วกันนะ เจนี่ปัตตานี